สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ คลิปนี้จะพามาดูเรื่องการแก้ไขปัญหานะ เอ่อ เอ่อ ในการเทพื้นเพื่อปรับระดับนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันมีเรื่องของราง รางวางกระจกอยู่ด้วยนะครับ แล้วปรากฏว่าอันนี้มันไม่เท่ากันนะ เอ่อ คนวางวางยังไงไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเราแก้นะครับ อันนี้คือ เจ็ดเซนหมายความว่า อ่ะ เราจะเทียบระดับตรงนี้กับตรงนี้นะ รางสองตัว ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เท่าไหร่
แปดเซน
อ่า ฝั่งนี้ได้แปดเซนนะครับ แปลว่าอะไร อ่า ก็แปลว่า อ่ะ พอก่อน แปลว่าการวาง วางตัวเนี่ยครับ รางตัว ยู ของช่างอลูมิเนียมเนี่ย ดูตรงนี้ก็เห็นแล้วมันไม่เท่ากันนะ ต่ำไปเซนหนึ่งนะ ถ้าไม่เช็คตรงนี้ก่อนแล้วเทพื้นไปนะครับ อันนี้มันท่วมนะ ส่วนอันนี้พอดี พอดีขอบตรงนี้นะครับ นี้ก็เจอปัญหานี้ อ่ะ เอ่อ ก็ให้หนุนนะครับ จริงๆก็จะเรียกช่าง เอ่อ นี่มาให้หนุนขึ้นก็เสียเวลานะครับ เราก็หนุน หนุนกันเองนั่นแหละนะ ขึ้นไปเซนหนึ่ง ให้มันเสมอกันนะ ถ้าไม่งั้นปัญหาที่ตามมาก็คือว่าเวลาเทปูนไปแล้วเนี่ย ปูนปรับระดับนะครับ มันก็จะตรงนี้พอดี ตรงนี้ท่วมนะครับ เอ่อ เป็นปัญหาอะไรไหม ก็จริงๆก็ไม่เป็นเท่าไหร่นะ อืม แต่ว่าไม่ดีนะครับ แต่นี้มีปัญหาข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองคือว่าตรงเนี้ยสูงประมาณห้าเซน เนี่ยที่ผมเปิดให้ดูนะ นี่คือระดับที่จะต้องเทปูนปรับระดับนะ ตั้งห้าเซนนะก็เยอะไป ก็เลยแก้ไขอย่างนี้เพื่อให้ประหยัดปูนนะ เอ่อ ผมจะให้เขากดลงมาอีกประมาณห้ามิลนะ ห้ามิลก็คือว่าเดี๋ยวให้มันต่ำกว่านี้ลงมา ต่ำกว่าขอบนี้ลงมาห้า ห้ามิลคือครึ่งเซนนะ ครึ่งเซนก็เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งเซนเนี่ยมันจะเป็นระดับของ เอ่อ พื้นกระเบื้องยาง เอส พี ซี ห้าเซนพอดีนะครับ มันก็จะปิ่มๆนะ จริงๆมันหกเซนนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็จะเช็คทางโน้นดูละ ฝั่งนู้นก็มีพื้นที่พออยู่นะ จุดที่สูงที่สุดก็ประมาณหนึ่งเซนนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะกดลงมาอีก เอ่อ ห้า ห้ามิลคือครึ่งเซน ซึ่งจุดประสงค์ก็เพื่อประหยัดนะ ประหยัด เอ่อ ปูนนะ ไม่งั้นปูนเนี่ยต้องเททางนี้สูงมาก ส่วนทางฝั่งนู้นนะบางจุดก็ เอ่อ ประมาณเซนหนึ่งอะนะครับ แต่ว่าเราก็เอาว่าครึ่งเซน ฝั่งนู้นนะนะ ฝั่งนู้นนะ ครึ่งเซน แล้วฝั่งนี้ก็จะได้ เอ่อ ประหยัดปูนลงมาอีกนะ เอ่อ ก็คือได้อีกครึ่งเซนนะ ศูนย์จุดห้า เซน คูณไปพื้นที่ประมาณ สี่ห้าร้อย ตารางเมตรเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเงินหลายบาทเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ก็ ก็เป็นจุดที่เราตรวจพบแล้วก็แก้ไขไปได้ก่อนนะ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเราก็ ถ้าเทตามนี้คง เปลือง เปลืองเยอะเลยนะครับ เพราะว่าฝั่งนู้นสามารถกดลงมาได้อีกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เอ่อ เล่า เรื่องวิธีการเช็ค ต่างๆนะ ก่อนที่เราจะทำการเทปูนปรับระดับนะครับ อันนี้ก็ไล่กดลงมานะ ครึ่งเซน อันนี้ให้ตุลา ไล่กดลงมาทั้งหมดเลย ครึ่งเซน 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 นะครับ จุดประสงค์เพื่อประหยัดปูนแล้วก็ไม่ได้กระทบอะไรนะครับ ไม่ได้กระทบอะไร ก็อันนี้เอาขึ้นไปเซนหนึ่ง นะครับ อันนี้ยกขึ้นเซนหนึ่ง เอ่อ ไม่รู้ว่าทางนู้นวัดผิดหรือว่ามันตก จริงๆไม่น่าจะตกนะ เพราะว่าเขาเอาอะไรหนุนไว้แล้วนะครับ น่าจะ วางระดับไม่ถูกนะ ทางช่างกระจกวันก่อน อ่ะ ก็ ดีละที่เราตรวจเช็คได้ เจอก่อนนะครับ ก็จะได้แก้ไขปัญหาไปก่อน อ่า โอเค งั้นวันนี้ก็เอ่อขอจบเอ่อแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอ่อท่านใดที่เอ่อสนใจเนื้อหาลักษณะเรียวคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ก็กดติดตามช่องของเราได้นะครับ ท่านก็ไม่ได้มีอะไรจะเสียนะครับ เอ่อ ไม่เสียหายอะไรสักอย่าง <laughs> กดไว้เป็นกำลังใจ เอ่อ มีแต่ข้อดีนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเราคนที่ทำ โอเค ขอบคุณล่วงหน้าครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ไล่เอาลง ไล่เอาลงนะครับ ศูนย์จุดห้า เซน อ่ะ โอเค งั้นคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ